ถ้าวันหนึ่งแม่ของคุณไม่มีเงินซื้อนมให้ลูก แล้วลูกวัยแค่6 ขวบของคุณ เดินถือกระปุกออมสินออกไปกลางถนน คุณจะหยุดเขาไหม แต่นี่คือสิ่งที่เด็กชายคนนี้ทำ และมันทำให้ทั้งประเทศต้องเสียน้ำตา แม่ยืนอยู่หน้าตู้เย็นเก่า แสงไฟในห้องครัวสลัวและเย็นเยือก เธอเปิดตู้เย็นอย่างช้าๆ ข้างในว่างเปล่า ไม่มีนมกล่อง ไม่มีข้าวสาร ไม่มีอะไรเลย เสียงลูกชายวัย6 ขวบ ดังขึ้นจากหลังประตูห้อง แม่ผมหิวนม หัวใจแม่เหมือนถูกบีบแน่น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอก้มหน้าหลบสายตาของลูก ไม่อยากให้เขาเห็นความอ่อนแอ เด็กชายเดินเข้ามาใกล้ เขาเงียบแต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ มือเล็กๆคู่นั้นจับมือแม่แน่น แม่ครับผมมีไอเดีย เขาวิ่งออกจากบ้าน แม่รีบตามไปด้วยความตกใจ เด็กชายวิ่งไปยังตลาดสดใกล้บ้าน ท่ามกลางแสงแดดร้อนระอุ เขาหยิบกระปุกออมสินสีชมพูขึ้นมา และวางมันลงกลางถนน เสียงเหรียญกระทบกันดังก้องในอากาศ ผู้คนเริ่มหันมามอง เด็กชายตะโกนสุดเสียง ใครอยากช่วยแม่ผมซื้อนมบ้างครับ ผู้คนหยุดเดิน บางคนหัวเราะเบาๆ แต่แล้วหญิงชราคนหนึ่ง หย่อนเหรียญบาทลงในกระปุก ชายหนุ่มร้านผลไม้ตามมา เด็กนักเรียนมัธยมเดินเข้ามาอีกกลุ่ม กระปุกออมสินเริ่มเต็มไปด้วยเหรียญและธนบัตร แม่ยืนมองภาพตรงหน้า น้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจของเธออบอุ่นขึ้นอย่างช้าๆ เสียงปรบมือดังขึ้นรอบตลาด ผู้คนมากมายเข้ามา พวกเขาไม่ได้เห็นแค่เด็กขอเงิน แต่เห็นความรักที่บริสุทธิ์ระหว่างแม่ลูก เด็กชายหันมายิ้มให้แม่ ในมือของเขามีเงินพอจะซื้อนมกล่องหลายลิตร แม่ทรุดตัวลงนั่ง กอดลูกแน่น เรื่องราวของเด็กชายวัย6 ขวบ ที่อยากซื้อนมให้แม่ กลายเป็นข่าวดังทั่วประเทศทำให้หัวใจของผู้คนอบอุ่นไปพร้อมกับหยดน้ำตา ประชาชนทั้งประเทศ ได้เรียนรู้ว่าความรักของเด็กคนหนึ่ง สามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ให้สวยงามขึ้นได้ ร้านค้าหลายแห่งเริ่มส่งกล่องนมมาที่บ้านของพวกเขา นักข่าวมายืนรอสัมภาษณ์หน้าบ้านหลังเล็กๆ แต่แม่กอดลูกไว้แน่น ไม่สนใจแสงแฟลชหรือไมโครโฟน สำหรับเธอ นมกล่องแรกที่ลูกหิ้วกลับมา มันมีค่ามากกว่าสิ่งใดบนโลกใบนี้ เด็กชายยิ้มให้แม่ ดวงตาใสซื่อไม่มีแม้แต่ร่องรอยของความเหน็ดเหนื่อย เขายกกล่องนมขึ้นให้แม่ แม่ครับผมซื้อให้แม่แล้วนะ แม่รับกล่องนมด้วยมือที่สั่นเทา เธอรู้ว่าลูกไม่ได้แค่ซื้อนม แต่เขากำลังสอนผู้คนทั้งประเทศ ให้รู้จักการให้ที่แท้จริง จากวันนั้น คลิปวิดีโอเด็กชายกับกระปุกออมสิน ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียล คำพูดง่ายๆว่า ใครอยากช่วยแม่ผมซื้อนมบ้างครับ กลายเป็นวลีที่สะเทือนใจคนทั้งประเทศ คนแปลกหน้าส่งจดหมายกำลังใจ ร้านค้านับร้อยบริจาคอาหารให้ครอบครัวนี้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุด คือหัวใจของผู้คน พวกเขาเริ่มมองเห็น ว่าความสุข บางครั้งไม่ได้ซับซ้อน มันอาจเริ่มต้นจาก เด็กชายคนหนึ่ง ที่แค่อยากให้แม่ได้ดื่มนมอุ่นๆสักแก้วในเช้าวันใหม่ ในวันถัดมา คุณครูที่โรงเรียนของเด็กชาย เล่าเรื่องราวนี้ให้เพื่อนๆฟังหน้าชั้นเรียน เด็กๆทุกคนเงียบและน้ำตาคลอ พวกเขาเริ่มเข้าใจ ว่าความรักของลูก ไม่ต้องใช้เงินมากมาย แต่ใช้หัวใจที่เต็มไปด้วยความห่วงใย หลังเลิกเรียน เด็กชายกลับมาบ้าน พบว่าหน้าบ้านของเขาเต็มไปด้วยผู้คน บางคนถือของกิน บางคนถือกล่องนม บางคนถือเพียงรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง แม่เปิดประตูด้วยหัวใจที่สั่นไหว เธอมองไปรอบๆ ไม่อยากเชื่อว่าสิ่งที่ลูกชายทำจะปลุกหัวใจคนทั้งประเทศได้จริงๆ ผู้หญิงคนหนึ่งก้าวออกจากฝูงชน เธอเป็นแม่ของลูกเล็กเช่นกัน เธอเดินมาตรงหน้าเด็กชาย ก้มลงพูดด้วยเสียงสั่นเครือ หนูทำให้พี่คิดถึงลูกของพี่มากขึ้น ขอบใจนะลูก เด็กชายเงยหน้ามองแม่ สายตาเขาเต็มไปด้วยความสุข แต่เขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เขาทำในวันนั้น จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลก เรื่องราวนี้ไม่ได้หยุดแค่ที่บ้านเล็กๆหลังนั้น แต่เริ่มแผ่ขยายออกไป กลายเป็นคลื่นแห่งความรัก ที่ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งได้ เพราะน้ำใจเล็กๆของเด็กคนหนึ่ง ได้ปลุกหัวใจของผู้คนให้กลับมามีชีวิต และทำให้คำว่า ครอบครัว กลับมาอบอุ่นอีกครั้ง เรื่องราวของเด็กชายวัย6 ขวบ ถูกนำไปเล่าต่อในรายการโทรทัศน์ พิธีกรหลายคนถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เสียงปรบมือจากผู้ชมในสตูดิโอดังสนั่น นักธุรกิจใหญ่ประกาศมอบทุนการศึกษาให้เด็กชายจนจบปริญญา ร้านค้าหลายแห่งร่วมกันจัดตั้งกองทุนมาอุ่น เพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้ทั่วประเทศ แม่กับลูกชายถูกเชิญไปร่วมงานการกุศล เด็กชายยืนบนเวทีด้วยรองเท้าผ้าใบคู่เก่า แต่รอยยิ้มของเขากลับสดใสที่สุดในงาน เขากล่าวเพียงประโยคเดียว แต่ทำให้คนทั้งหอนิ่งเงียบ ผมไม่ได้ขอเงินเพื่อผม ผมแค่อยากให้แม่ได้ดื่มนมอุ่นๆสักแก้วครับ น้ำตาของผู้คนไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ในค่ำคืนนั้น เรื่องเล็กๆที่เริ่มต้นจากหัวใจของเด็กคนหนึ่ง ได้กลายเป็นพลังมหาศาล ไม่มีใครในงานพูดถึงตัวเลขของเงินบริจาค ไม่มีใครพูดถึงชื่อเสียงหรือรางวัล ทุกคนพูดถึงความรักที่แท้จริง แม่ยืนกุมมือของลูกแน่น เธอไม่ได้ร่ำรวยขึ้น ไม่ได้มีบ้านหลังใหม่ แต่เธอมีสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ลูกชายของเธอ ผู้สอนให้คนทั้งโลก รู้จักคำว่าการให้อย่างแท้จริง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่ง ยังคงถูกเล่าขานในหัวใจของผู้คน แม่กับลูกไม่ได้มีชีวิตหรูหรา แต่ทุกเช้า พวกเขามีนมอุ่นๆดื่มด้วยกัน ท่ามกลางรอยยิ้มและความรักที่ล้นหัวใจ เด็กชายเติบโตขึ้น แต่เขาไม่เคยลืมวันนั้น วันที่เขาเรียนรู้ว่า การให้ไม่จำเป็นต้องรอให้ตัวเองมีมากมาย หลายปีผ่านไป เขากลายเป็นครู เขาสอนเด็กนักเรียนด้วยหัวใจที่เคยได้รับจากแม่ เขาสอนว่าบางครั้งสิ่งเล็กๆที่เราทำด้วยความรัก มันสามารถเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้จริงๆ แม่ของเขายังนั่งรอที่บ้าน คอยฟังเรื่องราวใหม่ๆจากลูกชาย ในมือของแม่ยังถือกล่องนมกล่องเดิม ที่ครั้งหนึ่งลูกชายเคยยื่นให้ด้วยรอยยิ้ม ไม่มีใครรู้ว่ากล่องนมนั้นหมดอายุไปนานแล้ว แต่สำหรับแม่ มันคือความทรงจำที่ไม่มีวันเก่าเลยแม้แต่น้อย และนั่น คือเรื่องราวของเด็กชายวัย6 ขวบ ที่ใช้เพียงหัวใจเล็กๆของเขาทำให้ผู้คนทั้งประเทศ อบอุ่นขึ้นอีกครั้ง และทุกครั้งที่มีคนพูดถึงคำว่าการให้ ชื่อของเด็กชายคนนี้ จะถูกพูดถึงเสมอ เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักจากลูกสู่แม่ ที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ คนธรรมดาที่ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีชื่อเสียง แต่หัวใจของเขาใหญ่พอจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แม่ของเขาไม่เคยต้องห่วงเรื่องนมอีกต่อไป แต่สิ่งที่เธอภูมิใจที่สุด ไม่ใช่ของกินหรือของใช้ที่ได้รับ เธอภูมิใจในหัวใจของลูกชาย ที่ยังคงอบอุ่น เหมือนนมอุ่นๆกล่องแรก ที่เขาตั้งใจจะซื้อมอบให้เธอ ในวันที่โลกเต็มไปด้วยความเร่งรีบ เรื่องราวของเด็กชายคนนี้ ยังคงคอยเตือนใจผู้คน ว่า ความรักที่บริสุทธิ์ ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่เพียงพอที่จะทำให้หัวใจของคนทั้งประเทศสั่นสะเทือน และแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน รอยยิ้มของเด็กชายวัย6 ขวบในวันนั้น ก็ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศตลอดไป และเมื่อวันเวลาผ่านไป เด็กชายคนนั้น กลายเป็นแรงบันดาลใจของคนรุ่นใหม่ โรงเรียนต่างๆเริ่มจัดกิจกรรมกระปุกออมสินแห่งน้ำใจ ให้เด็กๆได้เรียนรู้การแบ่งปัน เหมือนที่เด็กชายคนหนึ่งเคยทำ ผู้คนเริ่มเข้าใจว่า ความยิ่งใหญ่ อาจเริ่มต้นจากหัวใจเล็กๆที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ร้านค้าท้องถิ่นเปิดมุมนมฟรีสำหรับเด็กยากไร้ โดยเขียนป้ายว่า แด่เด็กชายผู้ซื้อกล่องนมให้แม่ด้วยหัวใจ สังคมเริ่มอบอุ่นขึ้น ไม่ใช่เพราะเงินทอง แต่เพราะความรักเล็กๆที่ถูกร้อยเรียงกัน จนกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ แม่ของเด็กชาย ยังคงเล่าเรื่องนี้ให้หลานๆฟังเสมอ เธอยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ และรู้ว่า แม้ตัวเองไม่มีอะไรจะให้ลูกในวันนั้น แต่เธอได้มอบสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับเขาแล้ว นั่นคือหัวใจที่รู้จักคำว่าให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เรื่องราวของเด็กชายวัย6 ขวบคนนี้ จะไม่ใช่แค่ความทรงจำ แต่จะกลายเป็นบทเรียน ที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ไม่มีวันเลือนหาย เพราะบางครั้ง การเปลี่ยนโลก อาจเริ่มต้นจากรอยยิ้มเล็กๆของเด็กคนหนึ่ง ที่แค่อยากซื้อนมให้แม่ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ บางครั้งเราอาจหลงลืม ว่าความสุขที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องซับซ้อน เด็กชายวัย6 ขวบคนหนึ่ง ไม่ได้มีเงินมากมาย เขาไม่มีของเล่นราคาแพง ไม่มีบ้านหลังโต แต่เขามีหัวใจ หัวใจที่กล้าเดินออกไปกลางถนน เพื่อขอเพียงกล่องนมหนึ่งกล่องให้แม่ได้ดื่ม สิ่งเล็กๆที่เขาทำในวันนั้น กลายเป็นเรื่องราวที่สั่นสะเทือนใจคนทั้งประเทศ และเปลี่ยนหัวใจของผู้คนให้กลับมาอบอุ่นอีกครั้ง เพราะแท้จริงแล้ว โลกใบนี้ไม่ได้ต้องการอะไรซับซ้อน มันแค่ต้องการความรักเล็กๆที่เรากล้าจะมอบให้กัน ขอบคุณเด็กชายคนหนึ่ง ที่ทำให้เรารู้ว่าการให้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้พร้อม แต่เป็นสิ่งที่ทำได้ทันที ถ้าเรามีหัวใจที่อยากจะแบ่งปัน